สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมครูคณิตติดเกษตรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูพิมมีบอนสีนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าอัสดงมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะนะคะ อัสดงนะคะตัวนี้นะคะเป็นบอนสีที่มีเอกลักษณ์มากนะคะครูพิมชอบค่ะ เพราะว่า เขาจะออกสี โทนเป็นสีดำนะคะ สีดำแกมเขียวนะคะ เป็นสีดำแกมเขียวนะคะ เขามีเอกลักษณ์มากๆอะค่ะ หลงไหลคือชอบอะค่ะ เขาจะแบบ ดึงดูดเลยนะ ครูพิมพ์ตามหาว่า เอ๊ะ บอนประเภทสีดำ ครูพิมพ์ได้มาสองตัวก็คือมี พญาขอมอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัสดงตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้กำลังตั้งฟอร์มได้เลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ลักษณะอัสดงเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ใบของเขาจะออกลักษณะเป็น ทรงกลมเนาะ จะไม่ไม่ยาวเรียวนะคะ ทรงกลมนะคะ กระดูกนะคะ กระดูกนี่ค่ะ เส้นกระดูกนะคะ เส้นกระดูกเป็นสีดำนะคะ เส้นก็เป็นสีดำนะคะ สะดือสีดำนะคะ ใบมีลักษณะเป็นเอ่อออกสีดำแกมเขียว แกมเขียวนะคะ มี จางๆแบบ น้ำตาลนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ สวยมากค่ะ มีเอกลักษณ์เลยนะคะ นี่นะคะ ใบแก่นะคะ เป็นดำแกมเขียว แกมน้ำตาลเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่แต่ละใบ แล้วก็ ลำต้นเป็นสีดำ ลำต้นเป็นสีดำนะคะ ลำต้นเป็นสีดำ คอใบ นี่ค่ะ คอใบก็จะออกเป็นสีเทานะคะ สีเทานะคะ ไล่ขึ้นมานะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าอัสดงนะคะ ก็ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้ครูพิมพ์ก็เลี้ยงในน้ำอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ